สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาจากเมืองนอกแล้วนะคะ ไปมาถ้าแบบรวมเดินทางด้วยนะคะ ก็เกือบจะ 15 วันนะคะ กลับมาคือแบบเซอร์ไพรส์มากๆ อันนี้ก็คือไม่ได้มาเพื่อขายของอย่างเดียวนะ แต่ว่าจะมาเล่าเรื่องให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างตอนไปเมืองนอกนะคะ ก็คืออย่างอากาศที่เมืองไทยเนี่ย 26 ถึง 28 องศาใช่ไหมคะ แต่ว่าที่นู่นนะคะ 35 ถึง 41 องศา ซึ่งแต่ละวันที่เจี๊ยบเจอเนี่ยก็คือประมาณแบบ 36 37 38 แล้วก็เวลาเราไปอยู่ที่นู่นนะคะ เราก็ไม่ได้แบบนั่งรถมากสักเท่าไหร่นะคะ ก็คือเดินออกจากโรงแรมแล้วก็เดินไปไกลมากใน 1 วันเนี่ย เดินไป 10,000 ถึงแบบ 20,000 39,000 เลยนะคะ แต่มันสนุกนะคะ จริงๆสนุกมากแล้วลูกก็เป็นคนที่แบบชอบเดินมาก เจี๊ยบเนี่ยอายุไม่อยากจะบอกเลยอะทุกๆปีที่คุยกันนะคะ คือเจี๊ยบอายุ 46 ปีแล้ว แล้วก็ลูกชายเจี๊ยบเนี่ยอายุ 16 พี่เบียร์นี่แบบ 50 ต้นๆนะ แต่เขาฟิตมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นจะบอกเลยว่า อายุจะเป็นเพียงแค่ตัวเลข ถ้าคุณดูแลตัวเองให้ดีตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ตั้งแต่แบบ 20 30 40 เนี่ยดูแลตัวเองให้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นตอนที่คุณแบบ 40 50 เนี่ยไม่แก่เลยนะคะ อันนี้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องดื่มเฉพาะลาวิชถึงจะไม่แก่นะคะ ต้องบอกเลยว่ากินอิ่มนอนหลับทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็อย่าลืมพกพาอาหารเสริมที่ดีไปคู่กับคุณด้วยนะคะ ก็จะทำให้มีความสุขในการใช้ชีวิตนะคะสำหรับเจี๊ยบเนี่ยก็คือว่า เป็นคนที่มีฝ้าตรงนี้อยู่แล้ว ถ้าแบบอันนี้ไม่ได้ใส่แอปนะคะ ให้ดูกันเลยมันก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาไปเมืองนอกเนี่ยยิ่งถ้าต้องไปในที่ที่ต้องแบบเดินเยอะมากนะคะ มีความจำเป็นมากเลยที่จะต้องแบบทานแบบอะไรที่ป้องกันทาอะไรที่ป้องกัน ใส่หมวกใส่เสื้อใส่อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าแสงแดดเนี่ยเป็นตัวการของความแก่นะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเลยว่าในขั้นตอนในแต่ละวันเพื่อที่จะได้สนุกกับครอบครัว แล้วก็เพื่อที่จะได้แบบไม่แก่ด้วยกลับมาก็ยังแบบสดใส สดชื่นนะคะ ต้องทำยังไงบ้างก็คือว่าเจี๊ยบจะตื่นมาตอนเช้า ตื่นมาเนี่ยก็จะแบบเหมือนมีกระเป๋าอันนึงก็จะมีวิตามินต่างๆนะคะ แล้วก็จะพกลาวิโสพินภาไป เสียใจมากเลยลืมเอาสีส้มไปซึ่งจริงๆปวดเมื่อยกล้ามเนื้อมากๆนะคะ ถ้าเอาสีส้มไปนี่จะแบบช่วยมากแต่ว่าลืมเอาไปลืมแบบหยิบแพ็คนั้นไปมัวแต่หยิบยาต่างๆนะคะ เพราะว่ากลัวเป็นโควิดมากก็เลยเอาพวกแบบยารักษาโรคต่างๆ ถ้าเป็นโควิดไปด้วยนะคะ ก็เลยเอาไปแต่สีเขียวก็คือตื่นมาตอนเช้าเนี่ยตอนระหว่างที่ทานอาหารเช้าไปนะคะ ก็จะดื่มลาวิโสพินภาซองสีเขียว2ซองเลยที่ต้องสองเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราจะต้องแบบทั้งวันเดินออกไปข้างนอกแล้วเสียเหงื่อมาก แล้วก็แบบต้องการแรงแล้วก็พละกำลังนะคะ ก็ง่ายมากเลยด้วยความที่เขาเป็นซองแบบนี้นะคะ แล้วเจ๊ก็จะใส่ถุงซิปล็อกไปเขย่าเขย่าให้สารสกัดเข้ามารวมกันนะคะ แล้วก็ฉีกซองง่ายแค่นี้เลยนะคะแล้วดื่มเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้ดื่มแค่ซองเดียวนะคะ ดื่ม2ซองนะคะเขย่าเขย่าฉีกซองนะคะ แล้วก็ดื่มอีก1ซองนะคะ ง่ายๆแค่นี้เองจิ๋วแต่แจ๋วนะคะ เพราะว่ามีถั่งเช่าสีทองถั่งเช่าหิมะ กระบองเพชรชอนโชเห็ดหูลิงเบต้ากลูแคน Purify Iron Water นะคะ และสารสกัดที่สำคัญมากๆนะคะ ที่เราใส่ไปเพิ่มเติมนะคะ นั่นก็คือสเต็มเซลล์แอปเปิลเขียวจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นสเต็มเซลล์แอปเปิลเขียวพันธุ์นี้เท่านั้น ต้นนี้เท่านั้นนะคะ ที่จะช่วยสกัด สมมุติว่าอย่างนี้นะคะ สมมติว่าเราเดินออกไปข้างนอกใช่ไหมแล้วมีแสงแดดหรืออะไรที่แผดเผา ร่างกายของเราเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะโดนทำลายอยู่แล้ว เขาจะเข้าไปช่วยนะคะ ให้ร่างกายเนี่ยไม่โดนทำร้ายแบบที่มันจะต้องเกิดขึ้น ไม่เสื่อมเร็ว ไม่โดนทำร้ายมากมายนัก แล้วก็ฟื้นฟูได้เร็วขึ้นนะ จะบอกเลยว่ากลับมา ดูผิวสิ เนาะคือฟื้นฟูเร็วขึ้นมากแล้วหน้าขาวอะหน้าไม่ดำเลยนะคะแล้วก็แบบผิวยังดีอยู่เลยนะคะ ต้องบอกเลยว่ามันต้องแบบเราต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุด เพราะว่าร่างกายของเราเรามีหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพังแล้วพังเลยนะ เราจะไม่ยอมนะ อย่างสมมติเล็บเนี่ยพังแบบนี้เรายังไปร้านทำเล็บได้ถูกปะแต่ว่าถ้าสมมติว่าร่างกายของเรามันเสื่อมไป บางครั้งเรากู้กลับมายาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ซองเล็กๆซองนี้นะคะ จะไปไหนพกพาไปด้วยจะไปทะเล ต้องไปส่งลูกที่โรงเรียนจะต้องไปทำงานหนักจะต้องไปเมืองนอก ไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้นะคะ พกไปได้เลยนะอ่ะซองที่สองดื่มไปพร้อมกันค่ะ เอาให้หมดนะคะ แล้วตอนอยู่ที่นู่นนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือมาสก์นะคะ แล้วก็ครีมของ Lavish SOPIDNAPA โอ้ยเอาไป2กระปุกนะคะ อันนี้กระปุกที่2ก็จะหมด คือจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าเจี๊ยบเนี่ยเป็นคนที่มีฝ้า แล้วถามเลยนะคะว่าไปมา101 7ย่านน้ำก็คือบรรเทาให้ฝ้าเนี่ยจางลงได้นะคะ แต่ว่าการบำรุงตัวเองให้ผิวหน้าของเราเนี่ยแข็งแรงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ เจี๊ยบเนี่ยพอสมมติว่าตื่นเช้ามาเนี่ยก็คือจะดื่มลาวิโซพินา2ซอง แล้วก็ออกไปนู่นไปนี่กับลูกกับสามีทั้งวันนะคะ ใส่หมวกใส่เสื้อคลุมเวลาจะถ่ายรูปก็ค่อยถอดออกนะคะ เพื่อเหลือแต่แบบเหมือนเป็นเสื้อกล้ามหรืออะไรก็ว่าไปเพราะว่าที่นู่นร้อนมาก แล้วพอกลางคืนนะคะ กลับไปที่โรงแรมล้างหน้าให้สะอาดปุ๊บนะคะ นี่เลยค่ะเจี๊ยบก็จะมาสก์หน้าอันนี้แกะกระปุกใหม่ให้เลยนะคะ มาสก์จะเป็นเนื้อแบบนี้วิธีทำให้ดูเลยดีไหมนะคะ ก็คือ หน้าสะอาดสะอาดอยู่แบบนี้นะคะ เจี๊ยบก็จะมาสก์ไปที่หน้าเลยทันที เขาจะเป็นเนื้อเย็นนะ ตลอดเวลาทั้งวันนะคะ ที่เราออกไปข้างนอก ออกไปเดินตากแดดมาทั้งวัน สมมติใครไปทะเลนะคะ พอเข้าห้องปุ๊บอาบน้ำล้างหน้าเสร็จปุ๊บจะดูซีรีส์จะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้มีซีรีส์เรื่องอะไรที่ใครดูอยู่บ้าง นี่นะคะมาร์กหน้าไว้เลยนะคะ แล้วก็สักประมาณ 10 นาทีค่ะ ค่อยเช็ดออกหรือจะเป็น overnight mask ก็คืออยู่อย่างนี้ได้เลย แล้วก็ทาครีมทับได้นะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ มันจะเย็นสบายมากวูบวาบไปหมดทั้งหน้านะคะ จิ๊บจะมาร์กเยอะขนาดนี้ แล้วก็ถ้าเป็นปกติก็คือ จะมาร์คคอนะคะ แล้วก็มาร์คที่มือด้วยมือเหี่ยวไม่ได้เลยนะ ตายแล้ว แต่อายเล็บค่ะ เพราะว่าเพิ่งกลับมานะคะ เดี๋ยวกำลังจะไปทำเล็บนี่แหละเดี๋ยวถ่ายวิดีโอเสร็จนะคะ มาร์คมือด้วย ตอนนี้คือเย็นเย็นไปที่หน้านะคะ เขาจะไปดูดเอาความร้อนสิ่งสกปรกนะคะ แล้วก็ สมมติทั้งวันเนี่ยที่เราโดนแดดโดนอะไรนะคะ ผิวของเราโดนทำร้าย เจี๊ยบเนี่ยไปเมืองนอกเจี๊ยบใส่หน้ากาก ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันก็จะอบอับอยู่ในหน้า ก็คือกลับไปที่ห้องนะคะ ก็คือมาสก์ตรงไหนมีจุดด่างดำนะคะ มาสก์ให้เยอะขึ้น นี่นะคะ ไว้อย่างนี้เลยเนี่ย เอาละแล้วก็เดินไปเดินมา <laughs> เป็นอย่างนี้เลยค่ะ มาสก์เยอะขนาดนี้จริงๆนะคะ แล้วก็ใครที่ผิว sensitive นะคะ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงด้วย เพราะว่า ได้เลยนี่นะคะ มาสก์ทิ้งไว้แบบนี้นะ แล้วเดี๋ยวเอาสำลีชุบน้ำนะคะ ซับออกหลังจากประมาณ 8-10 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวมาทาครีมนะคะ แต่งหน้ากันนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เราพร้อมที่จะออกไปเที่ยวเล่นกับลูกกับเพื่อนกับสนุกกับทุกๆคนได้นะคะ แต่ว่าเราก็จะต้องปกป้องแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะคะ เอาละมาทิ้งไว้แบบนี้นะคะ เห็นไหมหน้าขาวใสกลับมาแบบไปดูใน IG สิคะว่าแบบแดดแรงขนาดไหนนะคะ แต่ว่ากลับมาผิวก็ยังดีอยู่เลย นี่ข้าวของอยู่ข้างหลังเต็มไปหมดเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็พ่น น้ำแร่ซะหน่อยนะคะ ให้หน้าแบบสดชื่นนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เซรั่มนะคะ ทำขึ้นมาเองนะคะ ลองมานานแล้วหลายคนคงเห็นว่าเจี๊ยบแบบลองเซรั่มของตัวเองมานานนะคะ ต้องลองจนมั่นใจนะคะ แล้วก็ทาครีมค่ะ ทาครีมนะคะ นี่นะคะ ครีมของเราก็มีสเต็มเซลล์แอปเปิลด้วยนะคะ ช่วยฟื้นฟูผิวหน้านะคะ สเต็มเซลล์แอปเปิลนี่เขาดีจริงๆเลยนะ ทำให้ผิวฟื้นฟู ผิวแข็งแรงนะคะ ใครแบบรูขุมขนแบบเยอะมากนะคะ นี่เลยค่ะ แนะนำนะคะ รูขุมขนกริบเลย นี่นะคะ แล้วก็ดูดิคะ เมื่อกี้ที่มาสหน้าไปนะคะ แล้วก็ทาครีม ทารองพื้นเบาๆที่ผิวนะคะ นิดเดียวเองเห็นไหม โอ้โห รองพื้นติดง่ายมากนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ย เนี่ยรองพื้นจะแบบติดง่ายมากแบบ กลืนไปกับผิวเลยนะคะ เพราะว่าเราบำรุงผิวอย่างดี นะ ดูกระจกไปด้วยนะคะ รองพื้นจะแบบกลืนไปกับผิวดีมาก เห็นไหมขนาดไปเมืองนอกมาเป็นสิบสิบวันนะคะ ผิวควรจะแบบพังแบบรุนแรงมาก นี่ยังไม่ได้ไปพบแพทย์เลยทั้งสิ้นนะคะ เพราะเพิ่งกลับมาเลย ผิวฉ่ำสดชื่นสดใสไปหมดเลยนะคะ นี่ดูสิ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ดื่มทั้ง Lavish นะคะ ใช้ทั้งครีมทั้งมาสนี่ก็คือใช้แค่คอนซีลเลอร์ แล้วก็นิดเดียวเห็นไหมคะ ฉ่ำ fresh ไปหมดนะคะ นี่ ผิวของผู้หญิงอายุ 46 ปีนะคะ ไหวไหม ได้เนาะ เห็นไหม พร้อมนะคะ ตายแล้วเมื่อกี้ลืมทากันแดดค่ะ จริงๆต้องทากันแดดสม่ำเสมอมากๆนะคะ นี่คุณหมอบอกมาเลย นี่เห็นไหม ดึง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  พร้อม สู้ เลือดฝาด นี่แบบนี้นะคะ แต่งหน้าก็ไม่ต้องแต่งเยอะเพราะถ้าผิวเราดีนะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องแต่งเยอะนะคะ การบำรุงจากภายในสำคัญนะ รองพื้นติดไม่ติดนี่คือแบบสำคัญมากเลยนะคะ ถูกไหมคือมันจะวัดกันตรงนี้แหละว่าแบบโอเค รองพื้นจะดีแค่ไหน แต่ถ้ามันไม่ติดหน้าคือจบนะคะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นดื่ม Lavish SOPIDNAPA นะคะ ไปไหนมาไหนพกพาง่าย พกพาสะดวก เอาละค่ะ ก็ไม่ต้องทำอะไรกับคิ้วนะคะ เพราะว่าเนี่ยดื่มสีส้มนะคะ คิ้วผมแบบโอ้โหดูสิดูลูกผม ผมขึ้นเยอะมากนะคะ แล้วก็ ไม่ร่วงเลยคิ้วก็ยังไม่ร่วงนะคะ ขนตาก็ยังดีอยู่มากนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่า 15 วันที่ไปต่างประเทศนะคะ ก็ทำอะไรผิวเจี๊ยบไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นผิวตัวหรือว่าผิวหน้านะคะ เห็นไหม อันนี้ก็คือยังไม่ได้กลับมาพบแพทย์หรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็คือที่ไปมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็คือดื่ม Lavish SOPIDNAPA ซองสีเขียวตอนเช้า วันละ2ซอง แล้วก็ถ้าแบบเดินเยอะมาก ถ้าเดินไปถึงแบบเป็นหมื่นๆก้าวแล้ว อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะคะ เพราะเดินกับลูกเดี๋ยวจะทำวิดีโอให้ดู ก็จะดื่มอีก1ซองคือพกพาไปด้วยในกระเป๋าตลอดเวลานะคะ มีกระเป๋าใบเล็กๆ แล้วก็ยัดเข้าไปนะคะ ก็คือดื่มง่ายฉีกซองดื่มเลยดื่มที่ไหนก็ได้แล้วก็น้ำตาล 0% ไม่อ้วนด้วยเพราะฉะนั้นก็คือดื่มแล้วให้พลังงานได้ด้วยนะคะ แล้วก็ แต่งตึงปึงปังกำลังวังชาเยอะมากนะคะ แล้วก็พอกลับไปที่ที่พักนะคะ ล้างหน้าให้สะอาดเรียบร้อยก็อย่าลืมมาสก์หน้านะคะ ด้วยลาวิโสพินภามาสก์นะคะ เพื่อฟื้นฟูผิวหน้าที่โดนทำร้ายทำลายทั้งวันนะคะ แล้วก็ใช้ครีมนะคะ ครีมของเราเนี่ยเป็นครีมที่มีสเต็มเซลล์แอปเปิลเขียวด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับฟื้นฟูภายในแล้วภายนอกก็ต้องใช้ครีม ให้ฟื้นฟูบำรุงให้ผิวรีบกลับมาเหมือนเดิม คือสมมุติว่าแบบวันนี้เราออกไปข้างนอกแล้วแบบโดนทำร้ายทำลายนะคะ กลับมาที่ที่พักเนี่ยต้องแบบล้างหน้า มาสก์หน้า ทาครีมทันทีนะคะ แล้วก็ตื่นมาตอนเช้าก็ออกไปแบบเที่ยวเล่นต่อก็จะได้แบบเหมือน ไม่ใช่แบบโดนพังก็พังพังพังไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นระหว่างเที่ยวอยู่ หรือระหว่างที่ไปไหนนะคะ ก็ต้องดูแลร่างกายแอบดูแลไปด้วย เราก็ต้องดูแลลูกดูแลสามีใช่ไหมเราก็ต้องแอบดูแลตัวเองไปด้วยนะคะ นี่กลับมาตอนแรกนึกว่าผิวจะแบบพังมากนะ แต่ปรากฏนี่คือแบบกลับมาได้ไม่กี่วันผิวก็ยังดีอยู่นะคะ ยังไม่ต้องไปพบแพทย์เลย ยังไม่ได้ใส่แอปพลิเคชันเลยนะ นี่ <laughs> อันนี้ก็กำลังจะออกไปทำเล็บค่ะเพราะเล็บพังยังซ่อมได้นะคะ <laughs> แต่ว่าหน้าพังผิวพังซ่อมไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ให้ลาวิสโสพินภา ช่วยคุณนะคะ ใครที่ไปแล้วแบบชอบปวดกล้ามเนื้อนะคะ เดินแล้วปวดขาปวดแข้งปวดขา อันนี้ไปเติมแคลเซียมด้วยแคลเจลนะคะ นี่นะคะมาสก์นะคะ แล้วก็ครีมของเรานะคะ เอาละค่ะ คุณโสภิตขอออกไปทำเล็บก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้วจริงๆบ๊ายบายนะคะ เห็นไหมคะ ผิวดี มันก็ไม่ได้ดำมากเนาะตอนแรกนึกว่ากลับมาจะดำมากบ๊ายบายค่ะ สำหรับใครที่เป็นลูกค้าใหม่นะคะ ที่ดูมานานใน IG Facebook YouTube ของเจี๊ยบนะคะ เรื่องราววิโสพินภานะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line @lavishthailand นะคะ หรือว่าเข้าไปที่ Facebook Lavish Thailand เพจหลักบริษัท หรือว่า IG Lavish Thailand นะคะ ซึ่งในนั้นก็จะมี information มีข้อมูลต่างๆ มีรีวิวจริงจากลูกค้าจริงให้ดูด้วยนะคะว่าดื่มลาวิโสพินภาแล้วเป็นยังไงดียังไงนะคะแล้วก็ลูกค้าที่ได้ดื่มมาตลอด 5-6 ปีเนี่ยเขามีความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นยังไงบ้างนะคะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันสุขภาพดีมีความสุขกับครอบครัว กับเพื่อนฝูงกับคนที่เรารักแล้วก็ตัวเองไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย